ครับสวัสดีครับผมร้านจันเซอร์วิสนะครับนะ คลิปนี้เราก็พาเดินดูสินค้าหลังบ้านนะครับว่ามีล้อตัวไหนบ้างเนาะอันนี้ก็จะเป็น ล้อที่ เป็นล้อเซ็ตประหยัดราคานะครับให้กับ FC นะครับนี่ครับเยอะมากเลยครับ พาเดินดูรอบๆก่อนเนาะเดี๋ยวจะพาดูทีละตัวทีละตัวครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อนไปครับว่าวันนี้เราจะมาอัดแน่นด้วย รายการล้อแม็กแต่ละชุดว่าในร้านเราณตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับเยอะมากเลยครับเยอะมากเลยครับ นี่ครับเยอะมากเลยครับล้อป้ายแดงก็มีล้อมือสองก็เยอะนะครับ ทีนี้มาเข้าดูตั้งแต่ โซนโน้นก่อนเลยครับ ดูจาก นี่ครับ1 2 3 4จะพาไปดูตรงนู้นนะครับ นี่ครับนี่ครับมาเลยมาเลยมาดูกันตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นล้อโตโยต้าเซ็ตประหยัดนะครับชุดนี้ปกติขายอยู่ที่ 25,000 นะครับแม็กแท้โตโยต้าพร้อมยางมอนเตอร์นะครับ แต่ตอนนี้มาจัดโปรให้เหลือแค่ 22,000 บาทนะครับ แม็กพร้อมยาง 22,000 นะครับเอาล้อเก่ามา turn นะครับบางคนก็ turn 5,000 บางคนก็ turn 3,000 บางคนก็ turn แล้วแต่นะครับ เราก็จะดูตามความเหมาะสมเนาะ นะครับราคาที่ยังไม่ turn ราคาซื้อขาดกันไปเลยนะครับก็คือราคาซื้อแบบไม่ต้อง turn นะ อยู่ที่ 22,000 นะครับ จากราคา 25,000 นะเหลือ 22,000 นะครับตัวนี้ครับแม็กก็สวยยางก็ใหม่นะครับทีนี้มี FC ถามว่าเป็นยางปีพศอะไรถึงขายถูกจังนะครับอันนี้ครับเป็นยางปี 2022 นะ เป็นยางปี 22 เลยนะครับ 0422 นะครับ 04 บางคนบอกว่ายางเดือน 4 ใช่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันนี้มันเดือนมีนาคมนะครับ เดือนนี้เดือนมีนาแต่ยางสัปดาห์ที่ 4 นะครับปี 2022 นะครับยางตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับเป็นยางที่FC หลายคนก็รู้จักเยอะเยอะนะครับแล้วก็ตลาดข้างนอกก็มีคนเล่นกันเยอะซึ่งมันเป็นยางตัวใหม่ลาย AT3 นะครับ AT ก็คือเป็นดอกใหญ่นะครับแต่ไม่ใหญ่มากนะครับ3ก็คือเป็น ตัวท็อปของเขานะครับนี่ดูนี่ดูดอกยางครับพี่น้อง ดอกยางสวยนะ นอกจากมีตัวนี้แล้วก็จะมีลายดอกไม้ครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นลายดอกไม้ AT ก็คือ AT2 นะครับ AT2 ไม่ใช่ว่าลายเก่ากว่านะ AT ก็คือเป็นยางดอกใหญ่นะครับ ถ้าเป็น MT ดอกจะใหญ่กว่านะครับนะ นี่เลย อันนี้คือเป็นลายดอกไม้อันนี้ขอบ16นะครับ265นะครับ70 16นะครับ ทั้งแม็กทั้งยางราคาก็ 25,000 บาทครับตัวนี้นะครับ 25,000 บาทนะครับถ้าเป็นอีกลายหนึ่งก็จะอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับมันมีหลายราคานะครับ แล้วก็จะเป็นพวก ล้อแก้มเตี้ยครับสำหรับรถ D-Max ตัวเตี้ยนะครับ D-Max ตัวเตี้ยนะครับก็จะเป็น255 50 R18 นะครับ255 50 R18 นะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ครับ สำหรับรถที่เป็นตัว สูงนะครับหรืออาจจะเป็นยีราฟแคะนะครับ ยีราฟแคะส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นเบอร์255 55 18นะครับ ยีราฟแคะนะครับ ตัวนี้สวยมากครับบิดเป็นยางกัปซิลล่าครับอันนี้เป็นยาง Made in Thailand นะครับ วิธีดูเบอร์ยางดูตรงนี้ครับ255ครับ อันนี้ก็จะเป็น ล้อมือสองครับล้อมือสองเกรด A นะครับเป็นล้อที่ช่างจันคัดมาแล้วนะครับเป็นล้อมือสองเกรด A นะครับ รัดด้วยยาง265 65 17นะครับอันนี้เป็นแม็กไทยนะครับ แล้วก็ยางก็สวยนะครับเป็นยางปี 2022 นะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้กันครับ ตัวนี้ FC รู้ไหมว่ายางยี่ห้ออะไรครับตัวนี้เขาเรียกว่ายางยี่ห้อดีเซนติครับ ยางยี่ห้อดีเซนติครับ ยางยี่ห้อดีเซนติรัดด้วยแม็กลายหยดน้ำขอบขาวนะครับ สวยมากครับตัวนี้ หยดน้ำนะครับสำหรับพวกฟอร์ดลุยๆนะครับชอบสไตล์แบบนี้ครับนะ บอกเลยว่าดุแน่นอนครับตัวนี้ พอมาเจอตัวนี้ครับโอ้โห อันนี้โอเอซิสนะครับตัวนี้ลายใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ออกเป็นแนว ใบพัดแบบ ไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับเป็นลายใหม่นะครับเป็นลายปี 2022 นะครับลายนี้เพิ่งออกมายังไม่นานนะครับ มันมี2สีด้วยกันนะพี่นะ นี่ครับมีทั้งสีแดงครับอันนี้สีแดงครับ สีแดงนี่ก็ดูเข้มไปแบบนะครับ สีเงาก็แบบบ้านๆครับ พอมาดูสีนี้ปุ๊บ สวยอ่ะ นะครับสวยมากเลย นอกจากล้อรถกระบะแล้วเราก็จะมีล้อรถเก๋งนะครับนี่ล้อรถเก๋ง นี่ครับล้อรถเก๋งครับ อันนี้เป็นงาน TE ก้านตรงครับ TE ก้านตรงนะครับขอบ15ครับ รัดด้วยยางโอตานี่นะครับหรือจะเอาเป็นแบบนี้ครับ อันนี้รัดด้วยยางเวสเลสนะครับเป็นยางไทยครับ ยางไทยทั้งคู่ราคาเบาๆนะครับ แล้วก็ FC ถามว่าทำไมถึงมี2ยี่ห้อนะครับ ตอนนี้ครับยางเวสเลสราคาถูกกว่าโอตานิหน่อยนึงนะครับเพราะบางคนบอกว่าอยากได้ยางที่ถูกกว่าโอตานิมีไหมและคุณภาพดีนะครับก็คือแนะนำตัวนี้เลยครับ เป็นยางที่ถูกกว่าแล้วก็คุณภาพเทียบเท่ากับโอตานิได้เลยนะครับเป็นยางไทยนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ก็เป็น TE ครับ ฝาครอบล้อมีครับตอนนี้เราแกะฝาครอบออกเฉยๆนะครับมีฝาครอบมีอะไรให้ครบหมดเลยนะครับ นี่ครับ บอกเลยว่าสวยเลยครับ นี่เลยครับนี่เลยนี่เลย งามมากเลยพี่น้องงามมากเลยครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็แชร์ไปครับ แชร์ให้ FC ดูนะครับเพราะว่าแม็กค่อนข้างจะเยอะนะครับบางทีถ้าจะพาดูกันทั้งร้านนี่ก็น่าจะไลฟ์สดประมาณ1 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับนี่ ใครที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลก็มาโลดมาดูที่ร้านจันเซอร์วิสครับ แวะมาดูมาชมกันครับ อันนี้ก็จะเป็นล้อขอบ13ครับล้อขอบ13เป็นยาง Dunlop นะครับอันนี้ก็จะเป็นโตโยต้ายาริสนะครับเป็นขอบ15นะครับโตโยต้ายาริสนะครับ ตัวนี้ Bridgestone แล้วก็มี Dunlop นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฮันกุ้งนะครับ สวยมากเลยครับดอก ยาง AT ครับอันนี้ก็เป็นลายดอกไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นขอบ15 4รูนะครับ อันนี้ก็เป็นลายใหม่นะครับ แล้วก็มาตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น Mac TE Off 0นะครับตัวนี้เป็นงาน Performing ครับตัวนี้งานเบานะครับรัดด้วยยางมอนเตอร์นะครับมอนเตอร์ ตัวนี้เป็นยางปี 2022 นะครับตัวนี้ยางปี 2022 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นล้อ Honda ขอบ16 5รู ถ้าใครที่เป็น Honda 4รูก็เอาตัวนี้ไปครับ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น4รูตัวนี้ก็จะเป็น5รู ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็น6 5รูนะครับตัวนี้ขอบ17นะครับตัวนี้ขอบ17เป็นยาง Bridgestone นะครับ215 50 17 Bridgestone นะครับ แล้วก็มีนี่ครับยาแม็ก นะครับ นี่เลยครับนี่เลย นี่ครับสวยครับพี่น้อง ใครที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลก็มาดูกันครับมาดูกันครับ นี่ครับโอ้โหแหลมมากเลยครับแหลมมากสวยมากครับ อันนี้ก็เป็นล้อตัว งาน TE แบบไม่ล้นนะครับตัวนี้ใส่พวก D-Max ตัวเตี้ยนะครับตัวนี้ใส่แล้วไม่ล้นครับตัวนี้หน้า8นิ้วครึ่งหลัง8นิ้วครึ่งเท่ากันนะครับ ตัวนี้เท่ากันใส่แล้วไม่ล้นนะครับตัวนี้ก็เป็นวีโก้ตัวเตี้ยครับวีโก้ตัวเตี้ยทุกรุ่นนะครับตัวนี้ใส่แล้วไม่ล้นแน่นอนครับตัวนี้ใส่แล้วไม่ล้นนะครับ ตามมาดูด้านหลังต่อ ยังมีอีกเยอะนะพี่น้องนะ นี่ครับนี่ครับ อันนี้สำหรับรถ D-Max ตัวเตี้ยครับ D-Max ตัวเตี้ยแต่ประยุกต์เอา ล้อตัวสูงมาใส่ครับบางคนนึกว่ามันใส่ได้แต่ตัวสูงจริงๆตัวเตี้ยก็ใส่ได้นะ ตัวนี้เราก็มาประกอบยางให้เป็นเบอร์255 55 18นะครับหรือใครจะได้เตี้ยกว่านี้ก็เป็น235 55 18นะครับ มาดูชุดนี้กันตัวนี้ก็เป็น ดิเซนติครับดิเซนติ ตัวนี้เป็นดิเซนตินะครับเป็นลายหยดน้ำนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือล้อล็อกโคครับที่เข้ามาวันนี้ครับ อันนี้ล้อล็อกโคนะล้อล็อกโคนะครับ ล็อกโคขอบ18ครับ แล้วก็จะมีตัวที่มาใหม่ครับนี่มาใหม่นะครับ FC ที่ใช้ Fortuner อยู่นะ นี่ครับ Fortuner ขอบ20ครับขอบ20ขอบ20นะครับ นี่ก็อีกตัวหนึ่งครับขอบ20นะครับขอบ20แล้วก็จะมีมิตซูครับ มี FC ถามมาว่าล้อปาเจโร่สปอร์ตมีไหมยังไม่มีครับตอนนี้มีเฉพาะตัวนี้ที่เข้ามาวันนี้นะครับเป็นล้อมิตซูไททันพัดตัวสูงนะตัวนี้ก็ยางสวยครับพี่น้องเป็นยางคู่ตัวมันเลยครับเป็นยางโตโย่นะครับ แล้วก็จะมาดูตัวนี้ครับเป็นนิสสันนาวาร่าครับนิสสันนาวาร่านิสสันนาวาร่านาวาร่านาวาร่านะครับตอนนี้เรามีนาวาร่าให้ FC อยู่ทั้งหมด4ชุดนะครับนาวาร่ามีให้ทั้งหมด4ชุดนะ แล้วก็จะมีล้อโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ครับเป็นยาง Bridgestone คู่ตัวฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงมาครับตัวนี้เป็นยาง Bridgestone ปี 2021 นะครับ ตัวนี้คือเป็น ตัวท็อปที่เป็นขอบ 18 เนาะ แล้วก็มาเป็นตัวนี้อีกตัวนึงครับตัวนี้ก็เป็น Fortuner Legender ครับขอบ 20 ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Toyota Revo ครับ Revo มีทั้งหมด2ชุดนะครับ Revo นะครับ นี่เลยครับ2ชุดนี้ครับ Revo มีทั้งหมด2ชุดนะ อันนี้ก็จะเป็น Honda ครับ Honda HRV ครับ Honda HRV ครับ อันนี้ก็ของหายากครับ แล้วก็เป็นล้อ Toyota เดิมๆครับตัวนี้เป็นล้อป้ายแดงครับขอบ16อันนี้ก็มอนเตอร์ครับมอนเตอร์นะครับใครที่อยากได้ แม็กพร้อมยางมอนเตอร์ราคาเบาก็จัดไปชุดนี้นะครับแต่ถ้าเป็น Bridgestone ตัวนี้ครับราคาก็จะ แรงหน่อยครับแต่ก็แรงด้วยคุณภาพนะครับคุณภาพแรงราคาก็แรงแต่ไม่แรงมากนะครับ อันนี้ก็เป็นล้อมิโซใส่ปาเจโร่ได้เหมือนกันครับตัวนี้
อันนี้ก็ปาเจโร่นำเข้าครับไม่รู้ลายไหน
อันนี้เป็นลายใหม่ล่าสุดครับหายากในร้านเรามีแค่ชุดเดียวครับ คนที่เอาไปถือว่าตาถึงมาก
ระยะ
ยางก็เป็นยางมิชลินด้วยนะครับยางนี้ก็สุดยอดเลยครับยางดีมาก มิชลินนะครับ เป็นยางใหม่ป้ายแดงนะครับแล้วก็อีซูซุขอบ20เรายังเหลือเยอะนะ ขอบ20ครับ ขอบ20 20นะครับ ตอนนี้เหลือบานเลยครับแล้วก็ขอบ18ก็เยอะนะครับขอบ18นี่ยางป้ายแดง18นะครับ ยางป้ายแดง18ยางป้ายแดง18สเปคยางเบอร์265ครับพี่น้อง265 60 18ครับ265 60 18นะครับ265 60 18นะครับ แล้วก็มาดูโซนนี้จะเป็นรถเก๋งครับรถเก๋ง อันนี้เป็นโซนรถเก๋งนะ ใครจะได้จะได้ก็มาเลือกดูครับมีหลากหลายให้ดูนะครับ นี่เลยครับ แล้วก็ Honda ตัวนี้ก็มีมาแล้วนะครับมีคนถามมาเยอะ ว่า Honda ตัวโทโบมีไหมนี่ครับ ตัวนี้ก็นานๆทีมีเข้ามานะตัวนี้ของหายากแล้วตัวนี้ครับหายาก แล้วก็มาดูตัวนี้ครับตัวนี้ก็เป็นมาด้าครับ ตัวนี้มาด้าครับ มาด้าขอบ16นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับเป็นมาด้าขอบ18นะครับมาด้า18นี่คือมาด้าขอบ18นะครับ อันนี้ก็เป็นล้อ MG ครับนี่ล้อ MG ครับ ล้อ MG ล้อ MG นะครับ ร้านเปิดทุกวันครับร้านเปิดทุกวันครับ FC ถามว่าล้อนาวาร่าเท่าไหร่อ๋อล้อนาวาร่าราคาอยู่ที่ 23,000 บาทนะครับล้อมาด้า BT 0 Pro ตัวสูงเดิมๆ นะครับใส่กับล้อ Ford Ranger ได้เลยนะครับคุณประสิทธิ์นะครับ ยังไงก็ติดต่อมาดูที่ร้านเนาะนะครับร้านเปิดทุกวันครับ ร้านอยู่ที่ปทุมธานีถนนเชียงรากนะครับขอบคุณครับ